สวัสดีครับ ผมยะนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงานจินหวังนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำพูนพอดีวันนี้เนี่ยผมมาที่ แซทซิสเท็ม สาขาเชียงใหม่นะลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสามล้อไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกนะครับ ผมแนะนำนะครับ ท่านสามารถที่จะมาติดต่อเราได้นะครับ ที่ แซท อี วี Station สาขาเชียงใหม่ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว Titan หนึ่งจุดหนึ่ง Plus หนึ่งจุดหนึ่ง Plus ต่างจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ธรรมดาตรงไหนอ่ะพามาดูครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็น Titan หนึ่งจุดหนึ่ง Plus นะครับ ซึ่งตัวขนาดมอเตอร์เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง Plus ก็คือสามารถที่จะพับเบาะตรงนี้ได้แน่เป็นพับแล้วกลายเป็นกระบะท้าย นะซึ่งกระบะท้ายนะครับ มีความกว้างเท่าไหร่ นะครับ ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวท้ายกระบะนะครับ จะอยู่ เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบคูณเก้าสิบเซนติเมตรนะฮะ แล้วตัวนี้นะนะครับก็จะเป็นรถสามล้อไฟฟ้ากึ่งบรรทุกแล้วกันนะครับ โดยสารก็ได้ นะครับ บรรทุกก็ได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะใช้ รถประเภทนี้ในการจับจ่ายซื้อของนะครับ หรือขนสินค้าขนพวกสินค้าการเกษตรแล้วกันนะครับ ที่ไม่หนักจนเกินไป อาจจะซื้อให้พ่อให้แม่ที่ทำเกษตรอยู่บ้านนะครับ ขับเข้าไปในสวนนะฮะแล้วก็อาจจะมีมะพร้าวมีมะม่วงใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะใส่รถแล้วขับออกมาได้นะครับ ซึ่งเนี่ยตัวเนี้ยถ้าจะนั่งนะครับ ไปกันตายายนะครับตาขับยายนั่งนะฮะก็นั่งได้แบบสบายๆเลยจะนั่งน่าจะนั่งได้สองคนนะนะครับ นะครับผมตัวใหญ่เนี่ยนะครับ ก็นั่งได้สองคนรวมคนขับด้วยก็เป็นสามคนนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ นะครับสำหรับรถสามล้อไฟฟ้าแบบบรรทุกนะฮะด้วยขนาดมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับล้อเนี่ยน่าจะเป็นขนาดเอ่อ สามจุดห้าคูณสิบสอง นะครับทั้งหน้าและหลังแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นไม่น่าเชื่อ อันนี้มีเกียร์ slow ด้วย งงเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอรถสามล้อแบบมีเกียร์ slow คันนี้มีเกียร์ slow ให้ด้วยนะครับ ก็ใช้สำหรับ เอ่อในการบรรทุกในกรณีที่ว่าอาจจะเข้าไปในพื้นที่ร่องสวนไร่นา ก็สามารถที่จะเข้าเกียร์ slow แล้วก็ขึ้นจากตัวร่องสวนไร่นาขึ้นมาได้นะครับ ก็ จะเป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับกึ่งบรรทุกที่เราเรียกว่าสเปคถือว่าโอเคมากนะครับเดี๋ยวตอนตัวนี้จะมีสีสีแดง นะครับ แล้วก็จะมีสีอะไรเอ่ย นี่พามาดูครับ สีสีเขียวเขียวเทาวะ อันนี้เขียวเทา นะฮะ
ตอนนี้จะเหลือสองสี
อ๋อครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Titan หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านะครับ Titan หนึ่งจุดหนึ่งอ่ะพามาดูครับ Titan หนึ่งจุดหนึ่งเป็นยังไง นะฮะ ปึ๊บ Titan หนึ่งจุดหนึ่งเป็นอย่างนี้ครับ คือคือต่างจาก Titan Plus ตรงที่ว่า ไม่มีเขาเรียกว่า สามารถพับเบาะได้ แต่ตัวเนี้ยนะครับ มีเบาะ สำหรับคนนั่งได้นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ อ่า สามารถเปิดเปิดเบาะนั่งด้านนี้ได้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเบาะเนี้ยเป็นเบาะเสริม ถ้าลูกค้าต้องการที่จะใส่เบาะเพื่อนั่งสองด้าน ต้องซื้อเบาะนี้เสริมนะครับ เบาะนี้คือเบาะที่เสริมขึ้น ไม่งั้นเนี่ยฝากระบะท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบฝากระบะแบบเปิดท้ายธรรมดาแบบนี้เลย เหมือนรถกระบะเลยนะครับ ก็คือเปิดท้ายเพื่อบรรทุกของ แล้วก็จะมีฝาท้ายตัวนี้นะครับ อ่า เพื่อเอาไว้บรรทุกของนะครับ สามารถบรรทุกสินค้าได้ประมาณสักสองถึงสามร้อยกิโลกรัมนะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวร์นะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งได้ ของผมนี่ก็สบายเลยนะครับ นั่งสองคนก็นั่งไขว้ซ้ายขวากันนะครับ มองหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ถึง นะ ตัวนี้มอเตอร์ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ถ้า รุ่นไม่มีนี่นี่นี่รุ่นนี้ ถ้าลูกค้าสั่งแบบ เอาไว้บรรทุกอย่างเดียว แล้วก็ มีมีที่นั่งด้วยนะครับ ก็คันนี้เลย นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ธรรมดา แต่ถ้าต้องการเบาะนั่งตัวนี้สั่งเพิ่มนะครับ เป็น option เพิ่ม ลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้นะฮะ อันนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่ง พัด อันนี้คือ Titan หนึ่งจุดหนึ่ง พัด อันนี้คือ Titan หนึ่งจุดหนึ่ง ธรรมดา อันนี้ Titan หนึ่งจุดหนึ่ง แบบเสริมเบาะนะครับ อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะมี หนึ่งจุดหนึ่ง ธรรมดาจะมีสีน้ำเงิน นะครับ สีเขียวพาสเทล สีแดง นะ นะครับ มี สามสี ถูกไหมครับ สามสีไหม ตัว หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า มีสามสีนะครับ ส่วนตัว หนึ่งจุดหนึ่ง พัดจะมีเขาเรียกว่าสี สีเขียวขี้ม้า เขียวพาสเทลแล้วกันนะครับ แล้วก็สีแดง อ๋อ ตัวนี้ด้วย อ๋อ โอ้โห แล้วก็สีแดง นะฮะ มีสามสีเช่นกัน สีเทาดำมีปะ ยังไม่มีนะครับ มีอย่างละสามสีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะมาที่ แซด อี วี Station สาขาเชียงใหม่ หรือทุกๆสาขาได้นะครับ เรามีด้วยกัน หก สาขา มีสี่มุมเมืองรังสิต สาขาขอนแก่น สาขาเชียงใหม่ กาญจนบุรี พัทยา แล้วก็กบินทร์บุรี หก ที่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็กดเข้าไปดูในเพจในลิงก์ของเราได้นะครับ ด้านล่างครับ สวัสดีครับ